พบกับเรือที่หนอนหนังสือถูกใจ Doulos Hope แวะมาจอดเมืองไทยช่วงนี้กับหนังสือเป็นล้านล้านเล่ม ที่หาซื้อยากราคาถูกและหลากหลาย เปิดโลกทุกวัยกับเรื่องเล่าที่ไม่ว่าใครได้ฟังแล้วต้องประทับใจ
เซย่ามางานหนังสือแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีครับ ก็เหมือนแบบก็มีหนังสือที่มันแบบไม่ได้ขายมาทั่วไปอะครับ ก็มันเหมือนแบบหนังสือที่หายากพอควรนะคะ
แล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศก็ดี ดีอยู่ครับ ชอบพวกแบบหนังสือที่มันมีตัวหนังสือน้อยๆครับ เพราะว่าถ้าตัวหนังสือเยอะมันก็จะใช้เวลาอ่านนาน แล้วก็แบบ ต้องเพ่งด้วยเพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กทำให้ปวดตา
น้องชอบหมวดอะไรอะลูก
ชอบหมวดพวกแบบ หมวดที่มันอ่านง่ายๆอะครับพวกนิทานพวกหนังสือเด็กอะไรแบบนี้ครับ
เอ่อครั้งนี้เป็นปีแรกเนาะที่เรามาถึงแล้วก็เรารู้สึกว่ามีหนังสือเยอะแยะให้เราดูได้ชมแล้วก็หนังสือต่างประเทศหนังสือไทยก็มีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เหมือนเขามาทุกจริงๆเขาก็มาทุกปีเราก็อยากจะมาทุกปีเช่นกันค่ะน้องเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะก็เลยลองชวนน้องมาน้องสนใจทันทีเราก็เลยมาค่ะหนังสือก็มีมากพอประมาณเนาะมีหลากหลายมีทั้งแบบของ business มีทั้งการ์ตูนของเด็กอะไรเงี้ยค่ะหลากหลายดีค่ะชอบหมวดของเด็กเพราะว่าเราจะได้ดูกับเขาด้วยเงี้ยค่ะแล้วก็สอนเขาไปด้วยค่ะ
พูดได้ขนาดนี้แสดงว่าน้องเซย่าเป็นหนอนหนังสือตัวจริงใช่ไหมแต่เราสงสัยนิดนึงข้าวโพดคั่วมันอร่อยมากเลยใช่ไหมเซย่า เทปนี้เราไม่ได้ไปแต่มีตัวแทนมาช่วยเล่าให้ฟังพี่วี เขาก็เป็นหนอนหนังสือตัวยงเหมือนกัน
สุขแบบไทยใจพอเพียงวันนี้พามาเที่ยวงานหนังสือ แต่ว่าเป็นงานหนังสือที่ขายบนเรือ ซึ่งเรือลำนี้มาจากต่างประเทศ ชื่อว่าเรือ Doulos Hope บนเรือเขาจะมีหนังสือขายแบบมากมายหลายหมวด นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกัน มาถึงก็รู้สึกแบบตื่นเต้น เพราะว่า คือมีอุปสรรคนิดหน่อยตั้งแต่การเดินทางจนแบบการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ ที่เนี่ยเขาจะใช้การสื่อสารภาษาอังกฤษเป็นหลัก คือหนังสือที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ว่าจะมีบางโซนที่มีเป็นเป็นหนังสือไทย ราคาเริ่มต้นของหนังสือไทยอ่ะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท สิ่งที่แบบมาแล้วประทับใจก็คือบรรยากาศ อิสระในการเลือกซื้อหนังสืออ่ะเราจะเลือกยังไงก็ได้นานแค่ไหนก็ได้ แต่ว่าในเบื้องต้นอ่ะคนที่แบบมาเที่ยวบนเรือนี้ส่วนใหญ่ต้องแบบสื่อสารแบบภาษาอังกฤษได้เป็นหลัก
หลายคนคงจะตื่นเต้นกับความลอยน้ำ ความหนังสือดีๆเยอะมาก หรือความที่ลอยลำไปได้ทั่วโลก แต่สำหรับเราได้อ่านประวัติ Doulos Hope แล้ว ยิ่งตื่นเต้นกว่า เพราะเราไม่ใช่หนอนหนังสือ อย่างแรกคือเรือลำนี้ที่เห็นคนทำงานเยอะๆ นั่นเป็นอาสาสมัครทั้งหมด อาสาสมัครก็คือไม่มีค่าจ้าง แต่มาทำงานเพราะพวกเขามีจุดหมายเดียวกัน คืออยากให้ทุกคนในโลกใบนี้เข้าถึงความรู้อย่างง่ายก็คือหนังสือ และนั่นก็คือความตื่นเต้นอย่างที่สองของเราด้วย
อันนี้เป็นมุมแบบหนังสือเกี่ยวกับเด็ก แต่ว่าเนี่ย ก็จะมีภาพแบบสวยงาม น่าอ่านดีนะ มีหลายแบบ มีหลายเล่ม มีหลายเรื่องให้เราเลือกอ่านได้เลย เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อย ยูนิต ก็คือเท่ากับ แปดสิบ บาท เขาจะมีราคาเขียนไว้ให้ว่า ยูนิตหนึ่งคิดเป็นเงินไทยเท่ากับเท่าไหร่ เขาจะติดไว้ด้านข้างบูธเลยอะค่ะ ซื้อไปแล้วก็ฝึกอ่านภาษาอังกฤษให้คล่องนะคะ <laughs> สีสัน เด็กๆน่าจะชอบมีอันนี้รูปสวยแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เนื้อหาไม่ค่อยเยอะ อ่านแล้วน่าจะสนุกนะเนี่ย Star Wars
ใครจะซื้อหนังสือก็ไม่ต้องงง เพราะว่าหน่วยเงินที่บอกว่าเป็นยูนิตจะมีตารางเทียบให้เห็นแบบนี้ ยี่สิบห้า ยูนิตเท่ากับ ยี่สิบ บาท ถ้า ร้อย ยูนิตก็เท่ากับ แปดสิบ บาทเป็นต้น แต่พอคูณราคาแล้วกลายเป็นว่าราคาบนเรือถูกกว่าเยอะอยู่ Doulos Hope เป็นเรือสัญชาติเยอรมันอายุจริงๆ สามสิบห้า ปีแล้วนะ แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของมาเรื่อยๆ จนปีที่แล้วเจ้าของโครงการเรือหนังสือ จี บี เอ Ships ซื้อมารีโนเวทและออกให้บริการในปีนี้ ชื่อใหม่ว่า Doulos Hope Doulos เป็นภาษากรีกแปลว่าผู้รับใช้ Doulos Hope จึงหมายความถึงผู้รับใช้แห่งความหวัง
ก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาว่าเล่าให้ฟังว่ามาจอดขายที่ประเทศไทยเนี่ย เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาดีใจนะ เพราะว่าคนไทยอ่ะซื้อหนังสือค่อนข้างเยอะ จนเขาบอกว่าเขาต้องเติมหนังสือเลย เพราะว่าเขาก่อนหน้าที่เขาจะมาจอดที่ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ได้เติมหนังสือเลย แล้วมาประเทศไทยเนี่ยเขาได้เติมหนังสือแล้วเขาบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ซื้อหนังสือเยอะ แล้วก็มาเป็นครอบครัว แต่เราก็ที่เขาสังเกตก็คือในครอบครัวหนึ่งอะแต่ละคนอะจะซื้อหนังสือไม่เหมือนกันเลยแบบเหมือนแบบพ่อซื้อแบบอาจจะซื้อหมวดวิทยาศาสตร์ซื้อหมวดแบบท่องเที่ยวแต่ลูกอาจจะซื้อแบบหมวดเด็กหมวดอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาแบบดีใจนะที่คนไทยแบบให้ความสนใจกับการซื้อหนังสือ
ที่คนบนเรือเขาดีใจก็เพราะเป้าหมายของเขาบรรลุไปอีกขั้น นั่นก็คือการแบ่งปันความรู้ผ่านหนังสือในระดับโลก
ปกติเห็นแต่แบบการหนังสือสุสิริกิติ์เนาะที่แบบไปตามพื้นที่อันคราวนี้เห็นมันแบบงานลอยน้ำ ก็แบบแปลกดีก็เลยอ่ะลองมาดูอะไรเงี้ย
แรงจูงใจก็คือความแปลกนะคะ
ความแปลกความแปลกคือหนังสือเราทุกที่เราหาได้หมดทุกที่อยู่แล้วไงแต่ความแปลกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีบ่อยๆอ่ะหมวดการ์ตูนเด็กๆเนี่ยเยอะดีแล้วเยอะมากเลยเนี่ยก็ได้มาเล่มนึงเนี่ยให้แบบให้หลานแต่แบบมันเป็นแบบดิสนีย์หมดเลยไงก็เยอะดีก็มี fiction มีแบบอันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแบบหนังสือแบบระบายสีอะไรนะเป็นแบบ วาดภาพอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีหนังสือฝึกสมองแล้วก็มีแบบเรียนรู้แบบ ซูโดกุก็มีอะไรเงี้ยหลากหลายหลากหลายอย่างเงี้ยก็เป็นถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบโอเคสนุกดีเหมือนกัน
นี่ได้หนังสือไปกี่เล่ม
ผมเป็นสิบหลายเล่มเลยเป็นสิบหลายเล่มเลยก็คือเหมามา
แล้วเรารู้สึกว่าราคามันแบบแพงไปไหมหรือ
ไม่แพงไม่แพงเพราะว่าหนังสือพวกนี้จริงๆอ่ะถ้าเทียบกับเราว่าถือว่าถูกมากเพราะขายหนังสือเราคือแบบเขาเข้าใจแบบเป็นหนังสือต่างชาติเนาะมาแปลเป็นเงินไทยก็แบบมันก็ต้องแบบอัพราคาอยู่แล้วแต่เนี้ยคือแบบเหมือนราคาราคาคนไทยเลยอ่ะร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยไม่แพงนี่ราคากลางเหรอ
ประเทศไทย
ถูกมากอันถูกเล่มนี้สามร้อยยี่สิบคือซื้อไม่ได้นะ อ่ะถูกใช่ไม่ได้พี่เป็นสีเนี่ยเป็นสีหมดเลยพี่
อันนี้อันนี้วาด
อ่ะพี่ดูได้เป็นสีหมดเลยเราวาดภาพเป็นภาพสีหมดเลย อ่ะ
ถูกมากเลยนะ
ไม่ได้แน่นอนเนี่ย มาอันนี้แน่นอนการันตีการันตีเพราะว่าเนี้ยซื้อบ่อยการ์ตูนพวกนี้ซื้อบ่อยแล้วมีเยอะด้วย <laughs> ก็เลยไม่ซื้อเพราะซื้อให้หลานเพราะตัวเองมีเยอะแล้วไงไม่รู้ว่ามีเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่ได้แน่นอนยังไงก็ไม่แพงและราคาสองร้อยยี่สิบบาทอันนี้ชัวร์มากมั่นใจ
เอาอะไรไปฝากลูกที่บ้านคะ
ซื้อหนังสือนิทานไปฝากลูกแล้วก็ซื้อหนังสือนินิทานที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ซื้อหนังสือนิทานที่เป็นที่เป็นภาษาไทยแต่ว่าเรื่องราวมันน่าสนใจดีก็เลยซื้อไปแล้วก็ซื้อสมุดโน้ตที่เป็นแบบลายป๊อปอาย
ปลายเดือนนี้ Doulos Hope จะออกเดินทางอีกครั้ง นั่นหมายถึงว่าคนไทยยังมีเวลาไปเลือกหนังสือได้อีกสัปดาห์กว่าๆ ไปแล้วได้เล่มไหนติดมือกลับมา อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างก็ดีนะ เพราะเราว่า เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าจะดีที่สุดแล้วของประเทศไทยในช่วงนี้ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่